ยินดีด้วยนะครับ นิโคลัส มิเคลสัน ย้ายสู่ทีม SV Elversberg ไม่รู้อ่านถูกปะนะครับ แต่เป็นทีมในลีก้าสองของเยอรมัน พูดง่ายๆคือลีกรองจากบุนเดสลีกานะปีที่แล้วเนี่ยทีมนี้เกือบเลื่อนชั้นนะครับ ได้เพย์ออฟสองนัดด้วย แต่ว่าไปโดนไฮเดนไฮม์เนี่ยเอาชนะก็เลยจะต้องอยู่ลีก้าสอง ถือว่าเป็นทีมมีอนาคต เปิดตัวกันแล้วใส่เสื้อเนี่ยหัวขึ้นมาก มิเคลสันก็ย้อมหัวทองมาเลย งานนี้แฟนๆก็บอกโอ้โหดีแล้วนะ ที่ต้องตัดสินใจสู้ต่อในยุโรปเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่หมดสัญญากับโอเดนเซ่เนี่ยก็มีข่าวว่าจะย้ายไปในลีกสวีเดนมั่ง ทีมชั้นนำของเดนมาร์กนอร์เวย์แถบสแกนดิเนเวียทั้งนั้นเลย รวมถึงมีข่าวว่าทีมยักษ์ใหญ่ในไทยเนี่ยสนใจไปดึงตัวอันนี้น่ากลัวที่สุด สุดท้ายมิเคลสันก็ให้เอเย่นหาทีมแล้วก็ได้มาลงตัวกับ SV Elversberg ชื่ออ่านยากแต่ว่าเดี๋ยวคุ้นแน่นอนเพราะคนไทยจะไปตามเชียร์นะครับ เป็นทีมดาวรุ่งทีมอนาคต ถ้ามิเคลสันเล่นดีๆทำผลงานดีๆลงตัวจริงบ่อยๆ ทีมได้เลื่อนชั้น ก็เป็นเครดิตของมิเคลสัน แต่ถ้าไม่ได้เลื่อนก็มีโอกาสที่แมวมองในบุนเดสลีกาเนี่ยจะเห็นนะครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นคนไทยคนแรกนะ โอ้โห ที่ได้เล่นลีกสูงสุดของเยอรมันต่อจากน้าเฮงนะครับ วิทยาเหล่าหกุล คือทีมนี้นะครับ ผมไปดูมาแล้ว มันเป็นทีมดาวรุ่งจริงๆ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยพุ่งขึ้นมาแหกกลางป้องนะครับคว้าอันดับสามของลีกาสอง คือฟอร์มเหนือทีมดังอย่างดุสเซลดอร์ฟ ไกเซอร์สลาวเทิร์น ฮันโนเวอร์ เนิร์นแบร์ก แฮร์ธ่าเบอร์ลิน คือได้เพย์ออฟด้วย แต่ว่าแพ้ไฮเดนไฮม์นะ แล้วนักเตะในทีมเนี่ยพอมาดูขุมกำลังแล้วส่วนใหญ่ยืมมานะครับ ส่วนคู่แข่งของนิโคลัสเนี่ยก็ยืมมาทั้งคู่ครับกับสโมสรไปแล้ว ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวานะครับมวยลิสนวยเบลเออร์ คนนี้ยืมมาจากฮันโนเวอร์ เป็นแบ็กซ้าย ส่วนแบ็กขวาอีเลียสเบลเออร์ ไม่ใช่อีเลียสดอลเลาะนะครับ คนนี้กับสโมสรต้นสังกัดอย่างไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตไปแล้ว ตอนนี้ทั้งทีมเนี่ยเหลือแบ็กก็คือลูคัสพินเกิดแบ็กขวาวัย ยี่สิบห้า ปี คนเดียวที่เหลือเนี่ยฟอร์เลียน เลอจองคัว หลุยไซเฟิร์ต แม็กซิมิเลียน โลอา เป็นเซนเตอร์แบ็กหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้การได้มิเคลสันไปเสริมเนี่ยก็เล่นได้ทั้งซ้ายและขวา เชื่อว่าเดี๋ยวคงยืมตัวอื่นมาอีก แต่มิเคลสันดีกรีระดับทีมชาติไทย เคยติดทีมเยาวชนนอร์เวย์เนี่ยมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับแหมถือว่าอนาคตสดใสกับทีมใหม่อย่าง SV Elversberg นะครับ